อ่ะเป่าที่ไหน
อ่ะเป่า
วันนี้ก็เป็นวันเกิดฟินฟินจอมป่วนกับหมี่จอมชนนะครับ
อ่ะเป่าให้หมดลูกเป่า
หมี่จอมซนกับฟินจอมป่วน
เป่า
วันนี้เดี๋ยวจะ
เอาเป่ากัน
ผู้นั้นก็ได้ผู้นั้นก็มือ
เอาเป่าเป่าเป่าให้หมดเป่าให้หมด
เลย
เป่าให้หมดเป่าให้หมด
นี่ยายอ้วนนะครับ
เป่า
วันนี้กินจุ่มกันครับ กิน
เป่า
สุกี้กัน
เป่าไปหมดลูกเป่าแล้ว
กินสุกี้กัน
เป่าให้หมดลูกให้เบอร์เดย์แล้วเป่า
Happy birthday
เอาเป่าเป่าเหลือสองอัน
เอาให้หมดแล้ว
ก่อน
เป่าให้หมดแล้ว
เป่าให้หมดก่อน
นี่นะลูกเป่า
เร็วเร็วเร็ว
เป่าเร็วเร็ว
ทุกอย่างคนตาย
เป่าดิล่ะ
อ่ะเป่าเป่า
อ่ะไม่พอนเป่าช่วยพอนเป่าช่วย
เป่าเร็วเป่าเลยมาเป่าด้วยกันเป่าด้วยกันเป่าด้วยกันหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
เย้
เย้ขอให้ฟินฟินสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ร่างกายแข็งแรง
เติบโตมาไม่ดื้อไม่ชนเด้อ
อย่าดื้ออย่าชนนั่นตัว
ให้ดื้อให้ซนเร็วๆนะ
แล้วก็นี้มามีก็คิวต่อไปเดี๋ยวก็
หมดแล้วลูกพอแล้ว
เดี๋ยวก็จัดต่อมีนี่
พอแล้วอันนี้ไปเก็บเอาอันนี้ไปเก็บเดี๋ยวแม่จูดให้ใหม่ไปเก็บไปเก็บก่อนเอาไปเก็บนู่น
เย่เย่
เย่มีเย่เย่แล้ว
ตัวน้อยน้อย
อันนี้ก็เอาเค้กมาแบ่ง
ตัวน้อยน้อยเนาะ
นี่แจ่บปะ
อ้วนแกไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งเหรอ
ภาพนิ่งก็ถ่าย ภาพนี้ก็จะถ่าย แล้วก็ไปลง YouTube น้องฟินจอมป่วน เอาไปลง YouTube ให้ฟินจอมป่วนหน่อยฟินจอมป่วนเป็นไง เอาไปเตรียมทำไมลูกไม่ชิมดู อันนี้แม่ของฟินจอมป่วน
ใครจะกินเค้กมันเนี่ยยอ้วนกินไหมเนี่ยยอ้วนนี่ไม่เอา
ให้หมีว่าหมีก็กินเหมือนกัน นี่มามีนะครับ มามีน้องมามีเป็นน้องฟินจอมป่วนอีกที นี่น่าน้องฟินจะทำไงครับ น้องฟินจะกินเค้ก
ปีนด้วย
เอามาอุ้มมีหน่อยเร็วอิมแพะ
น้องฟินจะกินเค้กใช่ไหมครับ
อีวันบอกกู
อันนี้ป้าของฟินจอมป่วนนะครับคนนี้
กินมาในลูก
เย่
เซ็ตออกไปแน่น่ะ
โอเค
ต้องเก็บดอกตั้งแต่